สวัสดีครับพี่น้อง ผมพอกับบ่าวนนท์อีกแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักทุเรียนนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับที่สวน ที่สวนเกษตรบ่าวนนท์นี่แหละครับพี่น้อง เออ เนาะเห็นไหมข้างหลัง นี่ข้างหลังนี่เป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ก็มีหลายต้นอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้ข้างล่างก็มีนะครับแล้วก็ที่กำลังจะปลูกใหม่อีกก็มีนะครับก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนไป ไปเบิ่งดอกมันครับพี่น้องไปเบิ่งดอกทุเรียนเนาะดอกทุเรียนหมอนทองบางอันก็ติดเป็นหางแย้แล้วแต่บางอันมันก็ ก็ยังไม่ติดเพราะว่า อ่าผมไม่ได้ทำยาไม่ได้ทำอะไรก็คือปล่อยก็ธรรมชาตินะครับผมก็คือไม่ได้เร่งยาไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่ามันมีน้อยไม่ใช่อะไรหรอกครับก็เลยปล่อยให้เขาติดเองตามธรรมชาติไปไปดูกันครับพี่น้องไปไป สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูทุเรียนนะครับผม อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับห้าปีแล้วนะครับก็ อ่า พี่น้องเอ้ยเกิดเป็นชาวสวน ชีวิตต้องลุ้น นะครับ ลุ้นลุ้นอันดับแรกคือลุ้นปลูกเขาจะโตไหมเขาจะตายหรือเปล่าเขาจะตายกลางคันไหมลุ้นอันที่สองกี่ปีเขาจะออกดอกนะครับให้ผลผลิตนะครับลุ้นอันที่สามเมื่อออกดอกมาแล้วจะติดไหมนะครับ เนี่ยครับ ออกดอกมาแล้วจะติดไหม ลุ้นอันที่สี่ ลุ้นอันที่สี่ พอ พอเขาเป็นหางแย้ มันจะร่วงหรือเปล่านะครับพอออกดอกมาแล้วมันจะร่วงหรือเปล่าพี่น้องเห็นทามี่มันสิเป็นดอกอยู่เดียวสิซูมให้เบิ่งเด้อ คำว่าหางแย้บางคน อาจจะไม่เจอเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับมันอยู่ที่รับซุมไม่ได้นะครับผมในหลายชีวิตมิตรการรุ่นครับพี่น้อง เกิดมาของชาวสวน กว่าสิได้กินกว่าสิได้แต่ละลูกแต่ละผลนะครับแต่ละอย่างผลไม้แต่ละชนิดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปขายกะจะต่อกันหลายเด้อส่วนเขาสิได้อยู่ได้กินพี่น้องคือจังกันกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาล่ะ แต่น้ำบ่มาก็บ่รู้ว่าสิได้เกี่ยวบ่เข้าเนาะครับ ทุกอาชีพก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับผม นี่ครับเป็นดอกหลายค่ะอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันได้ให้ติดหลายดอกเลยปล่อยเขาติดแบบธรรมชาติเนาะแต่ก็ยังจะติดอีกอยู่นะเนี่ยยังมีอีกอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับชีวิตชาวสวนบ่มีอีหยัง ได้มาง่ายๆเนาะครับชีวิตทุกอย่างต้องรอลุ้นนะครับดอกก็งามๆเด้พี่น้องเห็นบ่เออ ดอกก็งามๆดอกก็ใหญ่ๆเนาะเนี่ยมันดอกอัน ทุเรียนหมอนทองเนาะมันก็เลยประมาณนี้แหละครับ ก็รอลุ้นกันไปว่าจะได้กินไหมปีนี้นะครับ ปีที่แล้วปีที่แล้วโลนเมิดพี่น้อง ด้วยเกิดเหตุอันใดก็ไม่รู้เนี่ยเห็นบ่ กำลังแตกตากันนี่ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นมันเป็นบ่พร้อมกันนะแต่ว่าที่ที่ที่สวนนี้จะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้บังคับเขานะ ให้เขาออกตามธรรมชาติเลยนะครับ ให้เขาออกตามธรรมชาติเลยคือไม่ได้บังคับเขาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เร่งบ่ได้อ่าเปิดตาดอกนะครับ เพราะว่าของเรามีน้อยไง เออของเรามันมีน้อยก็เลยไม่ได้ไม่ได้เน้นพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอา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 ขึ้นเบ้ยขึ้นไปทำไมลูกน่ะ ตายแล้วพี่น้อง โอ้ยบักทุเรียนเขาจะได้กินบ่ล่ะบาดนี้ ตาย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งขึ้นไปยอดเลยพี่น้องมึงดู โอ้ กระลอกกระลอกพี่น้องกระลอก มาเบิ่งกระลอก <laughs> กระลอกไงโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม